นี่ฮาวสวัสดีครับเด็กๆกลับมาเจอกับครูเก่งนะครับ คราวที่แล้วสัญญาว่าจะพา ซุปเปอร์ฮีโร่นะแล้วก็ เจ้าหญิง ต่างๆนะครับที่เด็กๆชอบเนี่ยพามาทักทายเด็กๆแล้วก็ให้เด็กๆเนี่ยได้ทายกันว่าพวกเขาจะอายุเท่าไหร่นะครับ เด็กๆไปท่องตัวเลขมาอย่างดีแล้วหรือยัง เอาอย่างนี้ดีกว่าก่อนที่เราจะไปพบกับเหล่าซูเปอร์ฮีโร่ของเรานะครับ เพื่อไม่ให้เขาเสียใจว่าโอ้ทำไมมาแล้วเด็กๆตอบไม่ค่อยได้เลยนะ เด็กต้อง ขยันตอบด้วยนะครับ เราไปดูตัวเลขกันก่อนดีกว่าว่าตัวเลขนั้นถ้าเยอะกว่า10ขึ้นไปแล้วเนี่ยตัวเลขเหล่านี้เด็กๆพูดคล่องแล้วหรือยังนะครับ โอเค เราไปดูตัวเลขตัวแรกกันก่อนเลย ตัวนี้คือเลข22ใช่ไหม22ตัวเลข2ตัวแรกอ่ะไหนเด็กๆนับพร้อมกันนะเลข2คืออะไรครับ e r ถูกไหมเพราะฉะนั้น เลข2ก็คือ r ตัวนี้ r นะครับ ถัดมาเลข10ใช่ไหม 22เพราะนั้นต้องมี3คำนะ22คราวนี้คำว่ายี่กับคำว่า2เป็นคำเดียวกันคือเลข2ก็คือ r นะครับคำว่าเลข10ลายเด็กๆนับในใจกันแล้ว1 2 3 4 3 4 6 7 8 9 10โอเคเราคือนับในใจเสร็จแล้วนะเด็กๆนับเสร็จหรือยังเอ่ย เลขอะไรครับไหนบอกหน่อยสิ เลข十ถูกต้องเลข十二十แปลว่า2 10ก็คือ20แล้วขาดอีกเลขหนึ่งคือเลข2อุ้ยซ้ำข้างหน้าเลยไม่ต้องนับแล้วเนาะในใจ เลข二นั่นเองเพราะฉะนั้น22จะพูดว่า二十二เด็กๆทำนิ้วตามเหล่าสื่อก็ได้นะอันเนี้ยคนจีนเขาใช้นิ้วมือนับเลขได้นะ一二三四五六七八九十เพราะนั้นเมื่อกี้二十二โอเคเลข22ก็จะพูดว่า22นะโอเค เรามาดูเลขถัดไปซิเป็นเลขอะไรนะ24โออันนี้โจทย์นี้ไม่ยากเพราะเรามี20อยู่ในใจแล้วเมื่อกี้20คือ20ใช่ไหมเด็กๆอ่ะเด็กๆพูดตามหลักสูตรด้วยนะ20 20 20โอเคเราได้20แล้วนะคราวนี้เรา24 24โอเคเลข4เรามานับแข่งนับในใจกับเราสื่อกันเด็กๆนับในใจด้วยนะ โอ้ยเราซื้อนับเสร็จแล้วเด็กๆนับเสร็จยัง อ้าวไหนเด็กๆบอกเราซื้อดีว่าเลข4คืออะไร ซื่อถูกต้อง เก่งมากโอ้โหเพราะนั้น24ก็คือ24โอเค เยี่ยม เด็กๆพูดตามเราซื้อนะ24โอเค คราวนี้พูดทีเดียวเลยนะ24 24โอเค ตัวเลขถัดมา26อ๋อไม่ยากเพราะ20เมื่อกี้เราพูดเป็นแล้ว2ทีแล้วเด็กๆน่าจะจำได้แล้ว20คืออะไรครับ20 20ใช่ไหมเด็กๆ20ถัดมาเลข6นะเรามาแข่งนับในใจกันนะ เราซื้อนับเสร็จแล้วเด็กๆนับเสร็จหรือยัง โอเคในขอฟังคำตอบหน่อยสิเลข6คือ เลี้ยวโอ้โหเยี่ยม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 ถูกต้อง เลี้ยวก็คือเลข6นะครับเพราะฉะนั้น26คือ26เลี้ยวคำมือแบบนี้เลยเลี้ยวนะ26โอเค อ่ะเด็กๆพูดตามเราซื้อทีละคำ26 六คราวนี้พูดรวมเลยนะ26โอเค อุ๊ย28ก็ไม่ยากเพราะเมื่อกี้เราจำได้แล้ว20 20มาแข่งนับเลขในใจกันเหมือนเดิมนะ ซื้อนับเสร็จแล้วเลข8คือ อะไรนะ ปาถูกต้องเก่งมากป้าแปลว่า8นะครับเพราะฉะนั้น28คือ28มาพูดตามเราซื้อทีละคำนะครับ28คราวนี้พูดแบบทีเดียวนะ28โอเคถัดมาดูสีเลขอะไร31อุ้ยขึ้นเลข3แล้ว31 3 3คือ三10ก็คือ十ใช่ไหมเพราะฉะนั้น30ก็คือ30 31ง่ายมากตัวเลขตัวแรกไม่ต้องนับในใจเลยเลขตัวแรกคืออีใช่ไหมรวมกันเป็น31โอเคเด็กๆพูดตามเหล่าซื้อแบบทีละคำก่อนนะ三十一โอเคคราวนี้พูดแบบรวมกันทีเดียวเลย三十一โอเค อุ้ยถัดมา35โอเค三十คราวนี้มาแข่งกันนับเลขในใจเร็ว เราซื้อนับเสร็จแล้วดูสิเราซื้อนิ้วไม่เหลือแล้ว โอ้ เด็กๆนับถึงเลข5ยังเลข5คือเลขอะไร โอ้ถูกต้อง โอเค35คือ三十五โอเคเด็กๆพูดตามหลักสูตรนะทีละคำนะ三十五รวมกันเป็น三十五โอเคหันมา37เมื่อกี้30คือ三十คราวนี้7นะ โอ๊ยเราซื้อนับเสร็จแล้ว เป็นเสียงสระอีด้วย เด็กๆได้ยัง อะไรนะ ชี้ ถูกต้องเก่งมากเยี่ยม ชี้ก็คือ7นะเพราะฉะนั้นรวมกันก็三十七ชีทำมืออย่างนี้เลยนะชี้โอเคนะพูดตามเราสินะ三十七คราวนี้แบบทีเดียวจบเลยนะ三十七โอเค อุ๊ย39อันนี้ยากหน่อยเพราะ9อยู่ไกลเลยต้องนับกันไกลเลยใช่ไหมโอเคเรามานับพร้อมกันนะ30คือ三十คราวนี้9คืออะไร เราซื้อนับเสร็จแล้วเด็กๆนับเสร็จหรือยังเลข9คือ จิวโอ้ เก่งมากจิวก็คือเลข9เพราะนั้น39ก็三十九ทำลูกข้างล่างเป็นวงกลมข้างบนเป็นตะขออย่างนี้เลยนะจิว เป็นแบบนี้เลย三十九เด็กๆมาพูดกันทีละคำนะ三十九คราวนี้แบบทีเดียวเลยนะ三十九โอเคถัดมาจะเป็นเลขอะไรนะ40อันนี้4ก็一二三四四十40ก็คือ四十โอเคถัดมา42一二โอเคเมื่อกี้เราได้40มาแล้วใช่ไหมเติม2เข้าไปเป็น四十二เด็กๆพูดตามหลักสูตรนะครับ四十二โอเคแบบทีเดียวจบเลย42ทำมา44อุ้ยเลข4ก็ซ้ำไม่ยากเลข4คือซื่อใช่ไหมล่ะเพราะนั้นต้องเป็นซื่อ十四เลข4ซ้ำกันเลยข้อนี้ง่ายมากซื่อ十四โอเคอ่ะอันนี้ง่ายมาพูดทีเดียวจบเลยแล้วกันนะ四十四ทำมา46 6一二三四五六โอเครู้แล้วเลข6คือเลี้ยว46คืออะไรเด็กๆ46คือ四十六เก่งมาก四十六โอเคอ่ะพูดตามหนังสือนะครับ四十六โอเค ถัดมานะครับ48นะครับ4ก็คือซื่อ10ก็คือ十8ก็คือ อะไรเอ่ย一二三四五六七八8ก็คือ八เพราะฉะนั้น48ก็คือ四十八โอเค ต่อมา51 5ก็คืออะไร一二三四五五10ก็คือ十เอ็ดก็คือ1ถูกไหมภาษาไทยเอ็ดก็คือ1อีนั่นเองเพราะฉะนั้นจะพูดว่าอู十一โอเค ทำมาเด็กๆเริ่มคล่องแล้วเราซื้อเริ่มไปเร็วขึ้นนะ53ก็จะเป็นอะไรครับอู十三五十三นะครับ55อุ้ยเลขซ้ำกันอีกแล้ว5ก็คืออู เพราะนั้นลงท้ายด้วย5อีกอูหนึ่งใช่ไหมก็เป็นอู十五五十五57นะครับอู十อะไรเอ่ยเด็กๆอู十อะไรเร็วอู十七เก่งว่าอู十七นะครับถัดมาคือ59ใช่ไหมอู十五十九ใช่ไหมเด็กๆ59 59อุ๊ย มาแล้วฮีโร่ของเรามาแล้วฮีโร่คนแรกของเราคือซุปเปอร์แมน อ้าวคราวนี้ เดี๋ยว แล้วเด็กๆรู้หรือเปล่าล่ะว่ายังจำได้ไหมว่า เวลาเขาถามอายุเนี่ยเขาพูดยังไงกันนะเขาพูดยังไงกันนะ你几岁เด็กๆพูดตามนะ你几岁สมมติว่าเราอายุ5 ขวบ8 7 ขวบแล้วกัน7 ขวบ一二三四五六七นะ7 ขวบเขียนไว้นะเราจะตอบว่า我七岁มี3คำนะ我ฉัน七เจ็ด岁ขวบ我七岁ฉัน7 ขวบ我七岁แล้วถ้าเด็กๆ6 ขวบล่ะ我六岁อย่างนี้นะเด็กๆเตรียมพร้อมเลยนะเดี๋ยวเราชื่อจะถามว่านี้几岁เราจะให้เด็กๆเป็นซุปเปอร์ฮีโร่และเด็กๆจะเป็นคนตอบมีเราซื้อมีตัวเลขเฉลยอายุของเขาเอาไว้ให้แล้วเด็กๆต้องตอบเราซื้อนะว่าเขาอายุเท่าไหร่กันบ้างนะ เอาละกลับไปดูที่ภาพของเรากันเลยซุปเปอร์แมน你几岁ซูเปอร์แมน你几岁เด็กๆดูซิว่าซูเปอร์แมนอายุเท่าไหร่เนี่ย42เห็นไหมวอ อะไรเร็วเร็วเร็วเด็กๆเร็วสี่เร็ว一二三四四十เลขสองเลขสอง42岁เด็กๆเด็กๆพูดตาม我42岁โอเค คนถัดมาคือบราวน์เด็กๆเคยเจอบราวน์ไหมเด็กๆรู้จักบราวน์ไหม เด็กๆทายซิว่าบราวน์เขาอายุเท่าไหร่เราซื้อบอกยังไม่เยอะเท่าซูเปอร์แมนนะ เรามาดูเฉลยกันไหมว่าบราวน์อายุเท่าไหร่ เด็กๆต้องมาถามก่อนจะให้บราวน์เขาตอบมาฝึกถามพร้อมเราสินะ你几岁เด็กๆพูดตามเลยนะ你几岁ดูซิบราวน์อายุเท่าไหร่ อายุ16เองอายุ16น้อยกว่าซูเปอร์แมนเยอะเลยแต่บราวน์ก็ยังเป็นพี่ของเด็กๆอยู่นะเพราะเยอะกว่าเด็กๆใช่ไหม10ก็คือ十ถูกไหมครับ10ก็คือ十6ก็คือ 六เพราะฉะนั้น16ก็คือ16เพราะฉะนั้นเราจะตอบแทนบาว่ายังไงดีครับ我16岁我16岁ฉันอายุ16ถัดมาใครเนี่ยใครจะมาในลุ้นนั่นใครเอ่ยเด็กๆรู้จักไหมราพันเซลโอเคถูกต้องราพันเซลดูสิหน้ายังเป็นสาวๆวัยรุ่นอยู่เลยอายุเท่าไหร่นะเด็กๆถามราพันเซลพร้อมกับเราเลยนะ你几岁อีกครั้งหนึ่งนะครับ你几岁ลาพันเซลตอบมาแล้วอายุเขาคือ23 23เดี๋ยวเรามานับเลขในใจกันก่อนจะตอบนะ23ยี่ก็คือ2 e 二เลข10ก็คือ十เราจำแม่นและเลข3คืออะไรนะ一二三โอ้เดี๋ยวเราต้องรวมร่างกันเป็น二十三โอเคเด็กๆช่วยกันจำนะ二十三นะโอเคเดี๋ยวเขาถามแล้วนะลาพันเซล你几岁ตอบพร้อมกันเลย我23岁我23岁ถัดมาดูสิว่าใครมาโอ้ฮักกล้ามโตตัวเขียวฮักมาแล้วฮัก你几岁เด็กๆเดี๋ยวเรามาทำเสียงแบบฮักกันนะเพราะตอนนี้เราต้องเป็นฮักนะเดี๋ยวเรามาถามฮักกันพร้อมกันนะฮัก你几岁โอ้โหฮักอายุเยอะเหมือนกันนะ37แล้วนะ37เรามาเด็กๆมาช่วยกันนับกันนะ一二三三แล้ว10ก็คือ十30แล้ว三十แล้ว7ล่ะ一二三四五六七七เพราะฉะนั้นรวมกันเป็น三十七โอเคเด็กๆลองพูดพร้อมกันนะ三十七โอเคเด็กๆเบ่งกล้ามทำเสียงใหญ่เหมือนฮักเลยเนาะ我37岁เป็นไงเหมือนไหมเด็กๆเสียงเหมือนฮักไหมเด็กๆเรามาทำเสียงฮักกันนะเพราะตอนนี้เราจะเป็นฮักเราต้องตอบแทนฮักแล้วนะ我37岁โอเคทำมาใครนะ Spider-Man วู้เด็กๆรู้จักไหม Spider-Man นี่เขายังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยนะเขาเรียนมัธยมนะเพราะฉะนั้นอายุเขาจะมี10กว่านี่แหละเด็กทายถูกไหมว่า Spider-Man อายุ10เท่าไหร่ งั้นเราถามเขาเลยดีไหมเด็กๆมาเรามาถามสไปเดอร์แมนดีกว่าเด็กๆสไปเดอร์แมนยังเป็นวัยรุ่นอยู่เลยเดี๋ยวเราก็ถามเสียงปกติเนาะสไปเดอร์แมน你几岁ไหนเด็กๆพูดสิสไปเดอร์แมน你几岁สไปเดอร์แมนอายุ18อ้าวยังหนุ่มๆอยู่เลยอ่ะเด็กๆเรามาพูดฝึกพูดกันก่อนนะ18พูดยังไงนะ10ก็คือ十8ก็คือ一二三四五六七八เพราะฉะนั้น18ก็คือ十八เด็กๆเรามาตอบแทนสไปเดอร์แมนพร้อมกันนะ我18岁我18岁โอเคถัดมาใครเนี่ยยิงพลังน้ำแข็งเอลซ่านั่นเองเด็กๆโอ้โหเอลซ่าดูยังเป็นหญิงสาวอยู่เลยเนาะใช่แล้วเรามาถามเอลซ่าดีกว่าว่าเอลซ่าอายุเท่าไหร่นะเอลซ่า你几岁เอลซ่าตอบแล้วโอ้เอลซ่าอายุ25เด็กๆ25พูดยังไงนะ一二二十เลข5一二三四五25 25อ่ะเดี๋ยวเรามาทำเสียงเป็นเอลซ่ากันดีกว่าเรามาเป็นเอลซ่ากันนะเอลซ่าต้องเป็นเสียงผู้หญิงสิ <coughs> เราซื้อต้องทำเสียงผู้หญิงหน่อยละ <coughs> โอเคเด็กๆพร้อมยัง我25岁โอ้เสียงเราซื้อเหมือนผู้หญิงไหมเนี่ยไม่ค่อยจะเหมือนเท่าไหร่เลยเด็กๆทำเสียงผู้หญิงได้ไหม我25岁โอเคเป็นเอลซ่านะเราซื้อเสียงผู้หญิงไม่เพราะเลยเพราะเราซื้อเป็นผู้ชาย <laughs> โอเคถัดมาไอรอนแมนยิงแสงจากฝ่ามือช่วยโลกโอเคไอรอนแมนนี่เขาอายุเยอะนะเด็กๆถ้าเคยดูตอนไอรอนแมนถอดหน้ากากมีหนวดเต็มเลยอายุเยอะแล้วนะครับน่าจะอายุเยอะกว่าคุณพ่อของเด็กๆอีกมั้งนะเด็กทายที่ว่าไอรอนแมนเขาอายุเท่าไหร่เนี่ยคุณสตาร์กเนี่ยถอดหน้ากากมาก็เป็นสตาร์กนะโอ้โห55一二三四五50ก็五十บวกอีก5ก็คือ五ก็เป็น55โอเคเด็กๆเรามาทำเสียงคนอายุเยอะกันหน่อยดีกว่าโอเคเรามาถามมิสเตอร์สตาร์กกันหน่อยนะว่าเขาอายุเท่าไหร่นะไอรอนแมนเนี่ย你几岁โอเคเด็กๆเรามาทำเสียงไอรอนแมนกัน我55岁ดูดิเสียงผู้ใหญ่หน่อยนะ我55岁โอเคไอรอนแมนเขาก็อยู่55แล้วนะมิกกี้เมาส์ มีหูสองหูอยู่ข้างบนมิกกี้เมาส์ มิกกี้เมาส์你几岁มิกกี้เมาส์เธออายุกี่ขวบถามเรื่องเด็กๆพูดพร้อมกัน มิกกี้เมาส์你几岁มาดูซิมิกกี้เมาส์ตอบว่าอะไรเนี่ยโหไม่น่าเชื่อว่ามิกกี้เมาส์อายุ31แล้วเหรอเนี่ย มิกกี้เมาส์นี่เขาเกิดมานานกว่าเด็กๆเยอะเลยเนาะโอเคเรามาฝึกพูดกัน31พูดยังไงนะ31岁31岁เพราะนั้นเด็กๆมาทำเสียงมิกกี้เมาส์ดีกว่าเสียงเล็กๆนะ我31岁我31岁มีหูกลมๆข้างบน โอเค我31岁นะโอเค มิกกี้เมาส์อุ๊ย พี่หมีภู พี่หมีภูอายุเท่าไหร่เด็กๆทายถูกไหม แล้วเราไปถามพี่หมีภูกันนะพี่หมีภู你几岁โอ้เด็กๆนึกคาดไม่ถึงใช่ไหมพี่หมีภูแก่กว่ามิกกี้เมาส์อีกนะพี่หมีภูเกิดมาก่อนมิกกี้เมาส์อีกนะ49แล้วนะเพราะว่าพี่สองตัวนี้เขาเป็นการ์ตูนนะ เขาก็เลยจะมีอายุเยอะหน่อยนะซื่อสือ49นะ ซื่อ สือ อะไรซื่อสืออะไร一二三四五六七八九49岁เด็กๆเดี๋ยวพูดตามเหล่าชื่อนะ เรามาพูดแทนพี่หมีภูกัน我49岁49岁ฉันอายุ49ปีโอเค เป็นอย่างไรบ้างเด็กๆวันนี้ อายุของพี่ๆฮีโร่และตัวการ์ตูนทั้งหลายเป็นยังไงสนุกไหมครับแล้วเด็กๆล่ะอายุเท่าไหร่ ท่องเอาไว้นะเด็กๆที่ไหร่เช่นฉันอายุ6ขวบก็วอเลี้ยวซุยบางคน7ขวบแล้วก็วอชีซุยนะคะเวลามีใครมาถามจะได้ตอบถูกนะ โอเคแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าวันนี้ลาไปก่อนบ๊ายบายเจ๊เจียน